สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ บรรยากาศแบบนี้พ่อยุทธบ่ได้มายืนเบิ่งจักเทื่อพี่น้องครับ แล้วก็ชวนพี่น้องมายืนเบิ่งบรรยากาศแบบนี้นำนะครับ เราอยู่บนมิกซ์เสียงนะครับ ตอนนี้อาจารย์เบน
โอ้ เป็น
กำลังเช็คไลฟ์ไฟครับ บนเวทีส่วนตอนนี้พี่มอสก็รอเวลานะครับ
โอ้ ถือว่า
ตอนนี้ออกผม
เป็นอาวุธของเทพเจ้าแห่งความ
กราฟิกครับ กราฟิก
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา
ส่วนด้านนี้พี่น้องเฮาทางวัดนะครับ งานฟรี แต่ถ้าใครอยากจะช่วยงานการกุศล ก็เสียบัตรเก้าอี้ครับ ไปนั่งเก้าอี้
ท่านใดติดผ้าป่าลอยฟ้า 500 บาท จะได้รับอาวุธคู่กายของต้องถือว่าเป็นเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์
ถือว่าเป็นงานการกุศลนะพี่น้องครับ
สุวรรณโน รับกระบอง
ส่วนด้านนี้แม่หน่อยก็ขายเสื้อ <laughs> มา มาพี่น้อง มา มา มื้อนี้มื้อแรกเนาะ มื้อนี้มื้อแรกที่เอาเสื้อมา มีทุกไซส์
ฮะ
วันนี้วันแรกหลังจากเราห่างหายไปหลายวัน มารอบนี้มีครบทุกไซส์
มีบ้าง บ่มีบ้าง เพราะขายมาหลายมื้อแล้ว
เออ เอาเป็นว่าคันบ่มีพี่น้องทักได้ทางไหน
ทางเพจรัตนาพรแบนด์จ้ะ
นี่ เข้าไปทางเสื้อ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็น้องต่อเต้ย
นี่
ทักไปได้เลยจ้ะ
ทักได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่วันนี้ใครอยากได้หน้างาน อยากได้ลายเซ็นลูกสาวพร้อม มาเลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนทางพุ้นเขาเจ้ากำลังหุมอยู่ เดี๋ยวสิย่างเบิ่งทางพุ้นก่อน ว่าเพิ่นหุมอีหยังกัน
แขนยาวนำได้จ้ะ เสื้อแขนยาวต้องทักไปทางเพจเลยจ้ะ
อ๋อ มีเสื้อแขนยาวพร้อม
แม่นจ้ะ
กันหนาวติ
กันหนาว
โอ้ เห็นอยู่ในอันรัตนพรแบรนด์เพิ่นอยู่ เสื้อสวยๆ ทักไปได้เลยตอนนี้ ออกมาไป
ไม่เบิ่งออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว รอจัดส่ง เอาพี่น้องทักไปได้นะครับ นี่หันมาทางพี่ก่อนบัดนี้ มาแล้วพี่มอสมาแล้ว ด้านบนเช็คเสร็จเรียบร้อย
นะครับ ประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวผมถ่ายรูป
นี่รอดตั้งแต่มาลึงตึงตั้งแต่บัดนี้นี่ สัญญาณเหมือนเดิมนะ ถ้าฟังแต่เสียงพลุ พลุแตกเปิดเลยบัดนี้
โอ้ย มื้อคืน
ฮะ
ตื่น
ไปไหน
พ่อว่าเปิดชุด EDM
เออ ก็นัดกันแบบนั้นแหม เอา มันไปได้ มันก็ไปแต่ละ มันบ่กล้าขาดดอกแต่ละ แต่ว่าเสียงมันกลบเบิดแล้วเหรอว่าฮอดปานนั้นเนาะ
นะครับ ลานบุญลานธรรมวัดท่าเสา เปิด
กันนัดกันจังซั่นเนาะ บัดนี้ก็
ทุกคนทุกคน
มันน่าจะคนหลายแล้วคือใดวุ นางก็เลยเอาตอนนั้นเลย
แดดร่มลมเย็นวันหยุดสุด
เอ้า เจอกัน 3 ทุ่ม เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเช็คซาวด์สองเพลง
งานประจำปี วัดท่าเสานั้นเริ่มตั้งแต่คืนวันที่
ทางนี้ก็
11 ที่ผ่านมา
เป็นไงกราฟิกมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อย
มาจนถึงวันนี้
สวยทุกวัน
สวยทุกวัน
วันสุดทอ่งกองสุดท้ายแล้ว
เบิ งผู้นางเฮ็ดรถพี่น้องวันนี้นี่
สวยทุกวัน
จริงๆ
สวยทุกวัน
มาเลยมางาน
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้เดินทาง
ตื่นสวยทุกวัน
<laughs>
มาถึงอย่างเนื้อนาบุญ
แต่ว่าแล้วบ่ได้ปามนั่นคือว่ามีขัวหนูมื้อนี้
ท่านสาธุชนจ๋า อย่าลังเลใจกันไปนะ
พุ่นเพิ่นย่างมาแล้วเด้พุ่นน่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องถือว่าได้ยุติงานประจำปีแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านที่เดินทางมา
มื้อนี้มีขัวหนูบ่นะ หนูหยังบ่หนูแล่นนำถังขยะอะไร เวที
ได้มีโอกาส
ปกติแล้วช่องพ่อยุทธบ่มานี่จักเทื่อเด้
มาไหว้พระ
บ่มายืนอยู่มุมนี่จักเทื่อ
มากราบขอพร
หลาย
หลวงพ่อพระพุทธกัสสปะ
ฟ้าหลายปีแล้ว ขอบคุณพี่มอสพร้อมทีมงานนะครับพี่เบนซ์อภพนะครับอยู่นี่
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำอุโบสถวัดท่าเสา
เดี๋ยวยางออกมาทั้งพี่น้องบรรยากาศ
ที่ชาวอำเภอกระทุ่มแบน
วัดท่าเสา นี่ข้างริมน้ำครับด้านหลัง
ให้ความเคารพนับถือ
พื้นที่อาจจะจำนวนจำกัดจักหน่อยหนึ่ง
หรือท่านใดจะไปขอพรขอบารมีห้าพระอริยสงฆ์ก็เชิญได้
พื้นที่อาจจะจำกัดนิดนึง พี่น้อง
ที่บริเวณศาลาอเนกประสงค์หลังใหญ่
เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำ แล้วก็
ได้มีกองบุญกองอำนวยการ
มาเฮ็ดบุญพร้อม
เพราะในแต่ละค่ำในแต่ละคืนแม่แม่พี่พี่นางฟ้านางสวรรค์ได้เป็นประตูบุญอยู่ได้คอยยิ้มแย้มแจ่มใส
มาเบิ่งหมอลำนำ
ได้เชิญชวนสาธุชนได้มาจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ดอกไม้ธูปเทียนทอง
ตอนนี้บนเวทีอุ๋งอิ๋งขึ้นห้านพี่น้องคนเลยออกอาจจะทำบุญครับ
หรือท่านใด นำแบงค์ใหญ่มาอยากจะแลกเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ย้อยเนี่ยเชิญได้เลยนะครับมีจุดแลกเงินอยู่ทางด้านใน
หรือใครอยากร่วมทำบุญกับทางวัดมาได้เลยครับ
สามารถที่จะนำปัจจัยของท่านมาแลกได้
นี่ ท่านก็สามารถ
นั้นตอนนี้
ทำบุญกับทางวัดได้เก้าอี้ตัวละ 100นะครับเก้าอี้ตัวละ 100
18 นาฬิกาอยู่ 5 นาทีโดยประมาณ
ตี 3
นะครับผมเองก็
โทรหาแล้ว โทรหาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
ขอขอบคุณนะครับคุณอา
รอปั๊มแจกก่อนนี่ไงตะโก
ผู้
นี่ร่วม
ทีมงาน
นบอกก็ได้
ทำบุญนะครับเก้าอี้
สุนัขแจ็
พี่เสื้อแดง
ตัวละ 100 ตัวละ100 เอารอ
คเจ้าใหญ่ นะครับวันนี้ได้ให้ความรักความเมตตานำเก่ารักเฮียโต
เก้าอี้ตัวละ 100 ตัวละ100
มามอบให้กับทีมงานโอตกอีกแล้ว
ด้านหน้างาน
หนาวไหมเมื่อคืนนี่สระบุรีหนาวอ่ะเงินตัวนี้เอาไป
เนี่ยแหละครับความมีน้ำจิตน้ำใจ
เมื่อคืนลม
นะ
ของชาววัดท่าเสา
สระบุรีหนาว
นี่ก็ล้ม
เนี่ย
ฮะ
ที่นี่ก็ล้ม
น้ำแม่น้ำท่าจีนสู้ไม่ได้เลยประชาสัมพันธ์นิดเดียวต้องนำของกินนำน้ำดื่มมาให้กำลังใจกัน
สระบุรีหนาว ตัวละ100 บัตรการกุศล
ต้องขอขอบพระคุณทุกๆร้านเลยแสดงให้เห็นว่าเรามีความสมัครสมาน
ตัวละ 100ละ100 นะ
พี่อย่าเพิ่งออกนะ
สามัคคี
อย่าเพิ่งออกเดี๋ยว
เดี๋ยวเราตามปั๊ม
โลกวันนี้ไม่มีร้านค้า
รอตาปั๊มนิดนึง
แป๊บ
ญาติโยมเนี่ยบางทีมาเดินงานแล้วก็อยากจะไปเลือกสินค้าของกินของใช้
เดียวเดี๋ยวพี่จะเข้ายาก
แต่ถ้าหากว่า
ยังไม่เก็บเสื้อยังไม่เก็บไม่เสื้อไม่เถิบเลยกะ
วัดนั้น นะครับจัดแล้ว
ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆอยู่
มีแต่การทำบุญไม่มีร้านค้าเลยก็
ใส่คืนเสื้อเขามี
ก็พื้นที่ก็ขยายมาได้
ขาดบรรยากาศขาดสีสันไปเพราะฉะนั้นวันนี้
น่าจะ ได้ขยายอีกแหละ
น่าจะขยายมาอีกน่าจะมาอีกไม่พอนะ
เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญโมทนาด้วยนะครับคุณแม่และ
ไม่ ขยายไปอีกแล้วคนนี้เขาจะยืนนะ
คนก็อยู่รอบ
ครอบครัว
ไม่เอาอีกสัก100 ตัวอย่างเงี้ยได้
มีจิตศรัทธาทำบุญ 200โมทนด้วยกันนะ
เออ
ไม่พอ
ครับตอน
อันนี้เท่า
นะแค่นี้
นี้
ไหร่แล้วเนี่ย
ต้องถือว่ากองทัพบุญคลื่นมหาชนหลั่งไหลตกเข้ามาด้านในเลยนะมาทั้งครอบครัวเลย
3 ทุ่ม อันนี้ถึงประมาณ 300 ตัวได้ป่ะ 400 มั้ง 300 เอามาอีก100 ตัวนี่กำลัง
นะครับ
เออ
ดี
ปัจจัยของท่านนั้น
อย่างน้อยก็ได้สัก1,000 ตัวอย่างนี้ก็พออุดหนุนอยู่นี่
ทางวัดผาเสา จะร่วมกันไปบูรณะปฏิสังขร
เดี๋ยวใครเข้ามาก็อยู่
<laughs>
ณ์อุโบสถหลังเก่าและศาลาการเปรียญ
เอาจริงบัตร 350เขายังแน่นเลย
แวะกันก่อนเลยนะครับคนละแบงค์คนละใบ
อันนี้แค่ 100 เดียวเอง
ลอดสายพานปัจจัยนั้นเป็นมงคลแล้วแต่อยากจะได้บุญได้กุศล
นี่ เก้าอี้ตัวละ 100 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ FC นะครับ
เชิญได้เลยครับคุณพ่อคุณแม่วันสุดท้ายแล้วนะติดผ้าป่าของทางวัดได้นะคุณพ่อนะเพราะปัจจัยของท่านเนี่ยจะได้บูรณะด้วยน้องชายน้องสาวตรงเข้ามาเลยจ้ะมาตรงด้านนี้นะปัจจัยใส่พานและส่งขึ้นที่ฐานอาจารย์ใหญ่มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าโอ้
ซอยกันเนาะซอยกัน ช่วยกันงานการกุศล อีตัวละ 100 ถือว่าเป็นงานทำบุญของวัด ตัวละ 100แม่ตัวละ 100 อยากร่วมทำบุญตัวละ 100แต่ถ้าไม่นะก็ดูอยู่ข้างนอกก็ได้
มาสังเกตการ
ก็เก้าอี้ครับเก้าอี้ตัวละ 100 ไม่อันนี้ไม่ได้เสียตังค์เข้าหมายความว่าเก้าอี้ค่าเก้าอี้เฉยๆ
ตอนแรกแล้วจะ ที่จะสแกน ก็ได้ หรือที่จะ
ก็นั่งตักตัวเอง
อ๋อต้องการตู้ ATM ว่าอย่างนั้น
ฮะบนเวทีพี่น้องครับบนเวทีบนเวที
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อ๋อ
ได้เตรียมตัวแล้ว
จะเสาธงใช่ไหม นะครับ
เบิ่งบรรยากาศอยู่ทางนี้พี่น้อง
แหมเดี๋ยวต้องบอกให้หลวงพี่เก่งเอา
โซนทั้งบนอุ๋งอิงอุ๋งอิงออกแล้ว
ตู้ ATM มาลงแล้ว
เอ๊ะพี่น้องหลังๆมานี่กล้องเวลาซูมมันคือมัวเหรอ
ขอบคุณข้อมูลสำหรับท่านอาจารย์เข้าได้มาชี้ทางออกให้ ครับเพราะว่าวันนี้วันสุดท้าย ก็ต้องถือว่า มี
ขยายเก้าอี้อีกแป๊บหนึ่ง
โฆษกมีพระคุณเจ้าที่ มีจิตอันเป็นกุศลมาช่วยในการประชาสัมพันธ์เนี่ยโอ้หลายรูปหลายอาราม ผมเองก็จะได้สลับสับเปลี่ยนให้สาธุชนได้พักหูกันบ้าง เพราะในขณะนี้ท่านพระครูด็อกเตอร์สมศักดิ์วัดอ้อมน้อย ที่ต้องถือว่ามีวาทศิลป์ มีศิลปะในการเชิญชวนสาธุชน
อุ๋งอิงกำลังแจกลายเซ็นอยู่ทั้งพุ่นพี่น้องครับ FC แฟนคลับก็ไปหลายละ
ไม่ว่าจะเป็นวัดอ้อมน้อยวัดศรีสำราญวัดสิรินธรวัดท่ากระบือวัดวังน้ำขาววัดปากช้างเหนือหรือว่าเป็นวัดไร่ขิงเนี่ยท่านพระครูด็อกเตอร์สมศักดิ์เนี่ยไปมาหมดแล้วเพราะท่านนั้นถือว่าเป็นพระธรรมสิงห์พระนักพูดอีกหนึ่งรูปลำดับต่อจากนี้ต้องขอกราบนิมนต์ท่านพระครู
แต่ประโยชน์มาเก็บบรรยากาศทางนอก ครับคนหลายหลายครับมื้อนี้ กำลัง เป็นงานฟรีเนาะ งานบน
สมศักดิ์วัดอ้อมน้อยจะได้มีโอกาสมาถวายเสียงมาชี้ทางออกบอกทางบุญในลำดับนี้ต่อไปกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
ลองเสียงแล้วพี่น้องครับ ในคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง